ทรงอิทธิพลระดับโลก กางเกงแดงของลิซ่าขายหมดเกลี้ยงในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้ สำหรับสาวลิซ่าและลิสามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆค่ะ ทั้งเต้นเก่ง ร้องเพลงเก่ง ถ่ายรูปก็สวยๆ เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ โดยเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 #Lisa_mental show look ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งประเทศไทยอีกครั้ง ลิซ่าได้เฉิดฉายบนเวทีของประเทศจีนอีกครั้ง นอกจากชุดแบรนด์ซีลีนที่ลิซ่าใส่ขึ้นเวทีแล้วทำฮือฮา แต่ยังมีอีกชุดที่เรียกได้ว่าฮือฮาไม่แพ้กัน ลิซ่าในลุคกางเกงขาสั้นสีแดง ที่ดูเท่และน่ารัก ก็ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากเช่นกัน และในเวลาไม่นาน กางเกงสีแดงตัวนี้โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ